ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Critters ภาค 3 เปิดเรื่องมาที่จุดพักรถสำหรับนักเดินทางแห่งหนึ่ง กลุ่มเด็กๆ ได้ลงไปแล้วก็เก็บจานร่อนในเขตป่า แล้วก็เจอเข้ากับชาลีที่โผล่ตัวขึ้นมาจากพื้นดิน ชาลีเนี่ยก็เลยเล่าให้เด็กๆเนี่ยฟังว่า ที่นี่มันน่ะมีตัวอันตรายอยู่ มันมาจากนอกโลก มันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง ว่าตอนที่เขาอยู่ในเมืองโกลเวอร์ เขาน่ะเคยเห็นยาน UFO และเขาเนี่ยได้มีโอกาสในการเป็นนักล่าสัตว์ประหลาดทำงานกับพวกต่างดาวด้วย เด็กๆต่างก็หัวเราะเยาะ และก็คิดว่าเขาเนี่ยบ้า ขณะที่พ่อของแอนนี่และก็จอห์นนี่กำลังเปลี่ยนยางรถอยู่ ก็ได้มีตัวประหลาดเนี่ยแอบโดดเข้ามาใต้ท้องรถ โดยที่พ่อเขาเนี่ยไม่รู้ตัว ชาลีก็เลยมอบแท่งผลึกโลหะให้กับจอห์นนี่แล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่าแสงสีเขียวเนี่ยเรืองแสงขึ้นเมื่อไหร่ พวกเธอเนี่ยจะต้องระวังตัวให้ดีๆ เมื่อเหล่าพ่อเรียกให้ลูกๆเนี่ยกลับขึ้นรถไป จอสก็โชว์ของที่เขาเก็บมาจากชาลีกับแอนนี่ดู มันคือกระสุนประดิษฐ์ แต่แล้วจอสเนี่ยก็โดนพ่อเลี้ยงดุว่าเขาเนี่ยไม่มีวินัยเอาซะเลย บอกว่าให้เวลาแค่5นาทีทำไมถึงไม่รู้จักรักษาเวลา ส่วนพ่อของแอนนี่เนี่ยก็เปลี่ยนยางล้อรถเนี่ยเสร็จพอดี แต่มือเขาก็จับโดนเมือกเขียวๆ และก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร หลังจากนั้นพ่อก็ขับรถพาลูกๆเนี่ยมุ่งหน้าสู่เมืองโกลเวอร์ แอนนี่เนี่ยจำได้ว่าชายแปลกๆคนนั้นเล่าถึงเมืองนี้เธอฟัง ตัดภาพมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มาริโอกำลังง่วนอยู่กับการขนของขึ้นรถเพื่อเตรียมย้ายออก โดยที่มีแฟรงค์ช่างซ่อมบำรุงที่ไม่ทำตัวเป็นประโยชน์อะไรสักอย่าง ทันใดนั้นรถของแอนนี่เนี่ยก็ขับพุ่งตรงมาที่พวกเขา พ่อก็เลยพยายามโบกมือ แล้วก็ตะโกนบอกว่าเบรกน่ะแตก จนรถของเขาชนเข้ากับรถของมาริโอ ข้าวของน่ะก็หล่นกระจายเต็มพื้น รวมถึงไข่ของตัวไครบางฟองเนี่ยก็หล่นแตก และบางฟองเนี่ยก็หนีไปได้ ขณะที่พ่อกำลังช่วยมาริโอเนี่ยเก็บข้าวของ แฟรงก์ก็เดินตัวปลิวเข้าไปในตึก จอห์นนี่เนี่ยก็เห็นเปลือกไข่ประหลาดอยู่ใต้ท้องรถพ่อ เมื่อแฟรงก์กลับเข้าห้องใต้ดิน เขาก็พบว่าหน้าต่างเนี่ยแตกเป็นรู และก็เปื้อนคราบเหนียวๆ แถมก็ยังเหม็นด้วย และเมื่อมองออกไปก็เห็นพ่อของแอนนี่เนี่ยกำลังเอาเปลือกไข่บางอย่างมาทิ้งขยะ แฟรงก์เนี่ยก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนทำกระจกแตก แอนนี่เนี่ยก็เลยรบกวนให้มาชาหางานที่นี่ให้เธอหน่อย เพื่อที่พ่อเธอเนี่ยจะได้มีบ้านตั้งหลักปักฐานสักที และจากนั้นแอนนี่ก็ไปหาป้าเมนจิส ป้าเธอเนี่ยใจดีมาก และก็ขอให้เล่าเรื่องที่ไปเที่ยวให้ฟัง แอนนี่เนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ได้สนุกกับการท่องเที่ยว เธอบอกว่ามันน่ะหนาวแทบตาย แถมเมืองโกลเวอร์เบนเนี่ยก็ยังเจอคนบ้าๆโผล่มาจากใต้ดินอีก แต่พรุ่งนี้เนี่ยพ่อจะออกเดินทางเที่ยวต่อ ส่วนหนูเนี่ยก็กล่าวว่าจะอยู่นี่เลย เมื่อลุงเนี่ยได้ยินว่ามีชายแปลกๆก็เกิดความสนใจขึ้นมาทันที เพราะเขาเนี่ยชอบหมกมุ่นอยู่กับสารคดีต่างดาว หรือว่าเรื่องราวลึกลับต่างๆ ตัดภาพมาที่ห้องแฟรงค์เขากำลังคุยกับเรย์เจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เขาจ้างให้แฟรงค์ขับไล่คนในตึกเนี่ยออก เพื่อที่เขาจะขายต่อตึกนี้ในราคาอย่างงาม แฟรงค์เนี่ยก็เลยตวาดเรย์ไปว่าเขาเนี่ยไล่มาริโอออกไปได้แล้ว คุณควรจะมาที่นี่และก็จ่ายเงินผมซะ ขณะนั้นแฟรงค์เนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในห้อง เขาก็เลยเดินตามเสียงเนี่ยมาดู และก็เจอกับแววตาของสัตว์ส่องมาจากความมืด เขาคิดว่าอาจจะเป็นหนูที่เขาเนี่ยเลี้ยงไว้ เพื่อจะป่วนคนในตึก เขาก็เลยทุบช่องกรงไปทีนึง แล้วก็ตวาดให้มันเนี่ยกลับขึ้นไปทำหน้าที่ของมันได้แล้ว ขณะที่ทานมื้อเย็น แอนนี่เนี่ยก็เป็นห่วง เรื่องที่เธอเนี่ยจะต้องอยู่กับป้าเมนจิส และพ่อเนี่ยจะต้องออกเดินทางท่องเที่ยวต่อ แต่พ่อของเธอเนี่ยก็ดุกลับมาว่า ตอนนี้คือเวลากินข้าวนะ เรื่องนี้ค่อยคิดพรุ่งนี้ก็ได้ ด้านแฟรงค์เขาก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ดังมาจากความมืดอีกครั้ง เขาพยายามจะจ้องเข้าไป ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดเนี่ยก็กระโดดพุ่งเข้ามากัดคอเขา พวกมันน่ะรุมจู่โจมเขาจนเลือดสาดกระจายไปทั่วห้อง พ่อของแอนนี่เนี่ยก็สั่งให้เธอเอาเช็คค่าเลี้ยงดูเนี่ยไปให้ป้าเมนจิส และพ่อจะหาส่วนที่เหลือเนี่ยมาจ่ายให้ แอนนี่ก็เลยดูภาพสมัยที่เธอเนี่ยยังเป็นเด็ก เธอมีช่วงเวลาดีๆกับพ่อมาก เธออยากจะรื้อฟื้นมันอีกครั้ง แต่พ่อของเธอเนี่ยกลับสนใจจะดูแต่ทีวี แล้วก็ไม่สนใจสิ่งที่เธอพูดเลย เธอก็เลยเดินออกจากห้องด้วยความกระฟัดกระเฟียด ก่อนที่เธอจะเจอกับโรสลีนที่กำลังเอาผ้าเนี่ยโยนลงไปซัก โรสลีนเนี่ยก็เลยถามแอนนี่ว่าได้ยินเสียงร้องแปลกๆเมื่อกี้ไหม แอนนี่เนี่ยก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเสียงแฟรงค์มั้ง เขาเนี่ยชอบทำตัวบ้าๆอยู่เรื่อย โรสลีนเนี่ยไม่สนใจ แล้วก็โยนผ้าลงท่อต่อ ซึ่งผ้าเหล่านี้ก็ร่วงไปที่ห้องของแฟรงค์ และพวกตัวประหลาดเนี่ยมันก็ได้จัดการกัดกินเสื้อผ้าเธอเรียบร้อย ต่อมาคุณเรเนี่ยก็โทรเข้ามาหาแฟรงค์อีกครั้ง เขาถามแฟรงค์ว่ากำจัดคนที่อยู่ในตึกเนี่ยได้เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าคราวนี้เขาเนี่ยกลับได้ยินเสียงประหลาดตอบกลับมา ความจริงแล้วเรเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงของจอร์จเขาน่ะโมโหมากที่แฟรงค์ตอบกลับมาไม่เป็นภาษา ต่อมาเรเนี่ยก็พาจอร์จมากับเขาด้วย เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยจอร์จก็ต้องเป็นผู้ดูแลธุรกิจต่อจากเขา ตัดภาพมาที่ห้องของเมนจิส คุณลุงเนี่ยกำลังเล่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวจากหนังสือพิมพ์ที่เขาเนี่ยเก็บไว้ในปี 1988 มันมีตัวประหลาดเนี่ยบุกมาที่โลก และก็ฆ่านายอำเภอที่ใส่ชุดกระต่ายอีสเตอร์เนี่ยไปด้วย แอนนี่ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า คนแปลกๆที่เธอเจอเนี่ยต้องอ่านเรื่องนี้เหมือนกัน เขาก็เล่าแบบเดียวกันเป๊ะ จากนั้นจอห์นนี่ก็หยิบแท่งผลึกนั้นออกมาดู มันเรืองแสงสีเขียว แปลว่าเราเนี่ยต้องระวังตัว ด้านของโรสลีนที่กำลังมาเอาผ้าที่ห้องของแฟรงค์ เธอได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้น พร้อมกับคราบเลือดที่ผ้าเธอ ทันใดนั้นตัวไคร้เนี่ยมันก็กลิ้งออกมาเล่นงานเธอ พวกมันทั้งกัดทั้งปล่อยหนามใส่เธอ จนเธอเนี่ยร้องเสียงดัง เธอพยายามจะหาทางหนีจนทำสารเคมีบางอย่างเนี่ยตกลงพื้น แอนนี่เธอเนี่ยได้ยินเสียงพอดี เธอเนี่ยตกใจมากก็เลยใช้ไม้บ๊อบเนี่ยสู้กับพวกมัน ก่อนที่เธอจะเหลือบไปแล้วก็เห็นพวกมันส่วนหนึ่งเนี่ยกำลังรุมกินศพของแฟรงค์อยู่เธอก็เลยรีบช่วยโรสลีนเนี่ยหนีขึ้นข้างบนตัดมาทางเรเขาเนี่ยขับรถมาถึงตึกพอดีจอร์จเนี่ยก็เลยถามพ่อว่าศาลน่ะสั่งให้พ่อจ่ายค่าที่ทุกคนเนี่ยจะต้องย้ายออกไม่ใช่เหรอเรเนี่ยก็เลยตอบแบบฉลาดแกมโกงไปว่าไม่ต้องจ่ายหรอกถ้าพวกมันเนี่ยย้ายไปเองมันน่ะพอมีทางอยู่พ่อจะสอนให้ ทางด้านของแอนนี่เธอน่ะพาโรสลีนวิ่งขึ้นมาข้างบนก่อนตะโกนเรียกพ่อเธอและก็โรสลีนก็เลยเล่าให้พ่อน่ะฟังด้วยสีหน้าตื่นตระหนกว่ามีสัตว์ประหลาดจากต่างดาวที่ตัวมันเนี่ยโตๆฟันแหลมคมแถมมันก็ยังฆ่าแฟรงค์ไปแล้วด้วยพ่อเนี่ยก็ยังไม่เชื่อว่าจะมีตัวบ้าอะไรแบบนั้นทันใดนั้นโตไครเนี่ยมันก็ได้โผล่เข้ามาทักทายแอนนี่ก็เลยรีบพาพ่อเนี่ยวิ่งหนีแต่พวกมันเนี่ยก็ยิงหนามใส่พ่อและก็โรสลีนจนได้รับบาดเจ็บแอนนี่ก็เลยคว้าถังขยะเนี่ยมาขว้างใส่พวกมันจนกลิ้งกระเด็น เมื่อเรน่ะมาถึงตึกเขาก็สอนวิชากดดันให้คนออกจากตึกด้วยวิธีง่ายๆเช่นการตัดสายโทรศัพท์และการสับคัทเอาท์ปิดทีละชั้น พวกแอนนี่เนี่ยตกใจมากที่ไฟดับและก็มืดไปหมด มาชาก็เลยเดินถือไฟเย็นออกมาส่องสว่างแอนนี่ก็เลยรีบบอกว่ามีตัวแม่นประหลาดอยู่ใต้ดินนั่นมาชาก็ยังงงๆอยู่แต่ก็รีบเข้าไปช่วยพยุงพ่อ เรเนี่ยส่องไฟฉายไปตามทางจอร์จก็แต่บ่นว่าขอไปรอที่รถได้ไหมแต่เรเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้แกน่ะจะต้องเรียนรู้เอาไว้จอร์จน่ะโมโหพ่อมากเขาก็เลยปิดประตูขังพ่อไว้ในห้องแล้วก็ตะโกนว่าเกลียดพ่ออยากให้เขาเนี่ยตาย ทันใดนั้นเรเนี่ยก็โดนตัวไครโดดเข้าเล่นงานเขาส่งเสียงร้องโวยวายจอร์จเนี่ยก็ตกใจแล้วก็พยายามจะเรียกพ่อว่าเกิดอะไรขึ้นมาชาที่เดินมาก็ได้ยินเสียงพอดีเธอก็เลยเปิดประตูแล้วก็ส่องไฟดูรอบๆห้องจนพบว่าเรเนี่ยโดนตัวประหลาดกำลังกัดกินอยู่เธอก็เลยรีบวิ่งหนีมาจากห้องและก็ลากตัวจอร์จเนี่ยวิ่งขึ้นข้างบนเธอพยายามจะอธิบายว่ามันมีตัวแม่นฟันแหลมคมกำลังกัดกินพ่อของเธออยู่เราน่ะต้องหนีแล้วทันใดนั้นตัวไครเนี่ยมันก็โผล่มาจากช่องท่อใกล้ๆพวกเขามาชาก็เลยจัดการเอาไฟเย็นเนี่ยยัดเข้าไปที่ปากมันแล้วก็รีบวิ่งหนีไปที่ห้องของแมนจิสแอนนี่ประหลาดใจที่จอร์จเนี่ยโผล่มาที่นี่มาชาก็เลยเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันมีตัวประหลาดเนี่ยอยู่ข้างนอกนั่นลุงแมนจิสก็เลยดึงหนามพิษออกมาโชว์ว่ามันเนี่ยไม่ใช่หนูอย่างแน่นอน ขณะนั้นพวกไครเนี่ยมันก็พยายามจะกลิ้งพังประตูเข้ามาทุกคนก็รีบคิดหาทางออกจนในที่สุดแอนนี่เนี่ยก็ส่องไฟแล้วก็เห็นห้องข้างบนลุงแมนจิสเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าปีนขึ้นไปแล้วก็คลานไปตามทางมันจะไปโผล่ที่ช่องลิฟต์แอนนี่ก็เลยรีบสั่งให้ทุกคนเนี่ยปีนขึ้นไปเดี๋ยวนี้พ่อกับโรสลินก็ปีนด้วยความลำบากเพราะว่าโดนพิษของตัวไครเมื่อพวกมันเนี่ยบุกพังเข้ามาในห้องได้มาชาเนี่ยก็เลยรีบปีนขึ้นไปก่อนจะปิดฝ้าเพดานและพวกตัวไครเนี่ยมันก็สนุกกับการกินของหวานและก็อาหารในห้องของแมนจิสทุกคนก็ปีนตามทางจนมาเจอทางออกแต่และประตูเนี่ยมันก็โดนล็อกจากภายนอกทำให้เปิดไม่ได้ ส่วนมาชาเนี่ยเธอก็แยกตัวออกไปสำรวจอีกทางจนตอนนี้เธอน่ะหลงทางซะแล้วแอนนี่ก็เลยเค้นถามจอร์จว่ามานี่ทำไมจอร์จก็เลยเล่าด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีว่าเขาเนี่ยมากับพ่อเลี้ยงเพื่อจะไล่ทุกคนเนี่ยออกจากตึกนี้แต่ตอนนี้เขาน่ะตายแล้วแต่ว่าแอนนี่เนี่ยก็สนใจอาวุธประดิษฐ์ที่จอร์จเนี่ยเก็บได้มากกว่าว่ามันเนี่ยใช้ยังไงที่ห้องของแฟรงค์สารเคมีที่โรสลีนทำตกอยู่เนี่ยมันก็เกิดไปทำปฏิกิริยากับไฟ จนตอนนี้ไฟเนี่ยกำลังไหม้ท่วมห้อง มาชาเนี่ยก็หาทางและก็กลับมาหาทุกคนได้สำเร็จเธอน่ะมีแผนที่คิดไว้คือเธอเนี่ยจะเดินไต่ไปตามสายไฟเพื่อจะไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อจะโทรขอความช่วยเหลือแต่ว่าขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินอยู่เธอก็พลาดลื่นตกลงมาโชคดีเนี่ยที่ว่ายังมีสายเส้นหนึ่งห้อยข้อเท้าเธอไว้เธอก็เลยไม่ร่วงกระแทกตกพื้น มาชาพยายามจะเหวี่ยงตัวให้ไปถึงตู้โทรศัพท์ให้ได้ ภาพนั้นก็ตัดมาที่แอนนี่ที่กำลังลงบันไดข้างลิฟต์มาที่ห้องของแฟรงค์และเธอก็โดนกองทัพไครเนี่ยเล่นงานโดยการยิงหนามพิษใส่ ทันใดนั้นกำแพงห้องก็ระเบิดขึ้นและคนที่มาเนี่ยก็คือชาลีเขามาพร้อมกับปืนคู่ใจและก็สาดกระสุนใส่ตัวบ้าแต่แล้วปืนของเขาเนี่ยก็เกิดขัดข้องแอนนี่ก็รีบดึงตัวเขาเนี่ยเข้ามาในช่องลิฟต์ทันใดนั้นลิฟต์ก็เกิดเดินเครื่องมันน่ะเคลื่อนตัวมาแล้วก็ส่งพวกเขามาที่ชั้นบนก่อนเจอกับพวกจอร์จพอดีจอร์จน่ะก็ตกใจไม่น้อยที่เจอกับชาลีชายแปลกหน้าคนนั้นส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็ดูท่าไม่ค่อยจะไว้ใจชาลีเท่าไหร่แต่ว่าจอห์นนี่เนี่ยก็ดีใจที่เขาเนี่ยมาและก็ได้พบกับชาลีอีกครั้ง ทันใดนั้นตัวไครเนี่ยมันก็บุกเข้ามาถึงที่ซ่อนพวกเขาชาลีก็เลยขอให้แอนนี่เนี่ยช่วยแงะแล้วก็เปลี่ยนกระสุนให้หน่อย ส่วนเขาเนี่ยจะคอยจ้องตามมันเอาไว้ตัวไครตัวหนึ่งเนี่ยมันกลิ้งมาแล้วก็กัดขาลุงเมนจิสลุงก็เลยใช้ผ้าห่มเนี่ยคลุมร่างมันไว้จากนั้นจอห์นนี่เนี่ยก็เข้ามาแล้วก็ใช้ไม้เข้ามาช่วยตีมันจนมันเนี่ยปล่อยน้ำพิษโดนเขาป้าเมนจิสโมโหมากที่มันเนี่ยกัดขาผัวเธอนางก็เลยหยิบมีดอิโต้ยักษ์เนี่ยขึ้นมาแล้วก็ฟันไปที่ร่างของไครจนแหกเป็นสองท่อนเมื่อแอนนี่ประกอบปืนเสร็จก็รีบส่งให้กับชาลีทันทีก่อนที่เขาเนี่ยจะใช้มันและก็ยิงไปที่ตัวไครจนมันเนี่ยกระเด็นทะลุหลังคาไป ตัดภาพมาทางมาชาตอนนี้เธอเนี่ยโทรขอความช่วยเหลือได้สำเร็จและเมื่อทุกคนเนี่ยปีนมาบนหลังคาตึกต่างก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือทันใดนั้นตัวไครเนี่ยมันก็ปีนขึ้นมาตามมันกลิ้งตัวเตรียมพุ่งชนจอนนี่ชาลีเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปเพื่อจะกระโดดขวางแต่ว่าก็พลาดไปหน่อยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยพลัดตกจากตึกดาดฟ้าทำให้จอนนี่เนี่ยถอยหลังและก็ร่วงไปเหมือนกันแต่ว่าแอนนี่เนี่ยก็วิ่งมาและก็คว้ามือน้องไว้ได้แต่ว่าแรงของเธอเนี่ยก็มีน้อยที่ไม่พอจะดึงจอนนี่เนี่ยขึ้นมาทันใดนั้นพ่อเนี่ยก็เข้ามาและก็ช่วยดึงตัวลูกขึ้นมาส่วนชาลีตัวเขาเนี่ยก็ห้อยต่องแต่งอยู่ที่เสาข้างกำแพงเขาพยายามจะปีนขึ้นมาแต่ว่าน็อตที่อยู่ตรงเสาเนี่ยก็ไม่สามารถจะรับน้ำหนักตัวเขาไว้ได้ทำให้เขาเนี่ยร่วงลงกระแทกหลังคารถที่จอดอยู่และตัวไครก็ถูกเขากระแทกจนมันแบนติดหลังคา ต่อมาหน่วยดับเพลิงและก็ตำรวจเนี่ยก็มาถึงและก็ให้ความช่วยเหลือกับทุกคนจอร์จก็เลยคุยกับแอนนี่ว่าครั้งหน้าถ้าเรานัดเจอกันอีกอย่าทำเรื่องให้มันน่ะวุ่นวายแบบนี้ได้ไหม หรือไม่เราก็ไปกินข้าวดูหนังอะไรแบบนั้นก็ได้ จอห์นนี่ก็เลยวิ่งไปหาชาลี ซึ่งชาลีก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องไปแล้ว ที่นี่ไม่ต้องการเขาอีกต่อไป พ่อเนี่ยก็เรียกจอห์นนี่มาหา เขาบอกว่าแขนเจ็บ แบบนี้คงจะขับรถไม่ได้แล้วล่ะ เราน่าจะหางานทำที่นี่เลยก็แล้วกัน และแม่ของจอร์จเนี่ยก็เดินเข้ามาหาทุกคน และก็บอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยเป็นหนี้ทุกคน จอร์จน่ะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังหมดแล้ว ทุกคนสามารถอยู่ตึกนี้ต่อไปได้ แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย โรสลี่เนี่ยก็เลยรีบตอบรับว่าสนใจ เธอถามถึงชาลีชายแปลกหน้าว่าอยู่ไหน ซึ่งตอนนี้ชาลีเนี่ยกำลังสำรวจห้องหนึ่งอยู่ จู่ๆก็มีลำแสงประหลาดเนี่ยส่องเข้ามาพร้อมกับภาพของอัก เขาบอกกับชาลีว่าต่อไปนี้คุณน่ะห้ามทำลายสิ่งมีชีวิตนอกโลกอีก ชาลีเนี่ยก็เลยตอบไปว่าพวกมันน่ะอันตรายนะ คุณเองเนี่ยก็มอบหมายงานให้ผมล่ามันนี่ อักก็เลยตอบกลับมาว่ามันก็ใช่ แต่ว่าทางสภาน่ะมีมติว่าห้ามทำลายพวกมัน เพราะพวกมันเนี่ยจะสูญพันธุ์ และไข่2ใบสุดท้ายคุณเนี่ยจะต้องส่งมันกลับมาให้เรา ทางสภาเนี่ยได้ส่งยานมารับแล้ว และไม่นานห้องทั้งห้องเนี่ยก็เกิดสั่นไหว ชาลีเนี่ยก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก และเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไข่เนี่ยไปคืนยังไง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ต้องบอกว่าหนังเนี่ยมันก็ยังสนุกอยู่นะครับ คือส่วนตัวนะผมชอบในเรื่องของตัวละคร มันค่อนข้างจะน่าเอาใจช่วยมากกว่านะครับ อีกทั้งส่วนตัวเนี่ยผมชอบบรรยากาศในเมืองมากกว่านะครับ แล้วก็การดำเนินเรื่องเนี่ยผมว่ามันก็ลื่นไหลอยู่นะ และก็มีมุกที่มันกวนตีนอยู่ ดนตรีเนี่ยก็เจ๋งดี สรุปคือแม้ว่าภาคนี้มันจะด้อยกว่าภาคก่อนหน้านะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบมันนะ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนนะฮะ ถ้าคิดว่ามันสนุกเนี่ยมันก็สนุกนะครับ เอาไว้รอดูภาคต่อไปกันละกันนะครับ ว่าเรื่องราวมันจะจบลงแบบไหน แต่น่าเสียดายมากๆนะครับที่หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไปเพียงแค่ 0% เท่านั้นเอง คือไม่มีคะแนนเลยอะและคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb นะฮะได้ไป 4.4 คะแนน และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อพวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิ